ที่เชียงใหม่ตอนนี้หลังจากที่ผ่อนคลายมาตรการ ก็ทำให้อัตราการเข้าพักในที่พักในเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 30 แต่ยังคงไม่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ในขณะเดียวกันเรื่องของการปูพรมฉีดวัคซีนเปิดให้ Walk in เข้ามา ก็ได้รับความสนใจจากประชาชน ติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ เชิญค่ะ
ครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 3 ที่จังหวัดเชียงใหม่เปิดให้ Walk-in ฉีดวัคซีนโดยเข็มที่ 1 นั้นเป็นแอสตราเซเนกาและเข็มที่ 2 นั้นเป็นไฟเซอร์ก็ได้รับความนิยมจากประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากครับขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้เปิด ให้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ของบุคลากรครูเพื่อต้อนรับการเปิดเทอมที่จะถึงในเร็วๆนี้ครับ ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมารอรับบัตรคิวและฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่รวมถึงวันนี้มีบุคลากรครูในจังหวัดเชียงใหม่เริ่มฉีดเข็มที่ 3 กว่า 1,900 คนซึ่งถือว่าเป็นมาตรการรองรับการเปิดเทอมของโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทยอยฉีดให้นักเรียนไปแล้วครับ ขณะที่วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินางละเอียดบุ้งสีทองนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนเปิดเผยถึงอัตราการเข้าพักที่โรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่เปิดการท่องเที่ยวรวมทั้งมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆก็ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับอัตราเข้าพักในเดือนตุลาคมดีขึ้นอยู่ในระดับ30%ครับ
ตัดสินใจในการผ่อนคลายต่างๆเนี่ยเรื่องตามภาวะเศรษฐกิจนะคะนักเดินทางภายในประเทศเริ่มมีความ ต้องการที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ประกอบกับว่าสภาพอากาศบ้านเราจุดขายของบ้านเรานะคะสนนราคาห้องพักในโรงแรมในเชียงใหม่เองก็มีการทำแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆเพื่อดึงเป็นจุดขายของเมืองนะคะส่วนใหญ่แล้วจะลดตั้งแต่ 70 จนถึง 90% เลยทีเดียวถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังไปเมื่อ 2-3 ปี ที่ผ่านมานะคะ
สำหรับการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมทั้งโครงการชาร์มิ่งเชียงใหม่ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถือว่าเป็นแรงหนุนกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวแต่ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่มองว่ายังมีความจำเป็นจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งในการทำการตลาดและรอการเปิดเที่ยวบินตรงตามปกติต่างประเทศซึ่งเบื้องต้นยอมรับว่าการจองห้องพักของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตามโครงการชาร์มิ่งเชียงใหม่ยังเป็นศูนย์ โดยในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2564 นี้คาดว่านักท่องเที่ยวจะยังเป็นตลาดชาวไทยเป็นหลักส่วนตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในช่วงไตรมาสแรกและไตรมาสที่ 2 ของปี 2565 ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 322 คนนะครับซึ่งถือว่าตัวเลขนั้นก็ยังคงทรงตัวนะครับขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งจัดรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานเพิ่มอีก 2 จุดรวมไปถึงตรวจ ATK เชิงรุกตามชุมชนพื้นที่เสี่ยงครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ